นายแก้ว เป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดา แกมีความทะเยอทะยานอยากจะร่ำจะรวยเงินทอง เพียงใช้เวลาไม่กี่ปี แกก็พบกับความสำเร็จเป็นบุคคลหนึ่งที่มีเงินและทรัพย์สินติดอันดับของจังหวัด แต่ว่าความมั่งมีอยู่กับแกได้ไม่นาน ก็ต้องพลันหายไป เพราะว่ากรรมมันตามติด มาทำให้ชีวิตแกพบกับความหายนะ นายแก้วนี้เกิดมาจากครอบครัวธรรมดาที่พ่อแม่มีฐานะยากจน แต่พ่อก็อดทนส่งเสียจนกระทั่งนายแก้วเรียนจบในระดับการศึกษาที่สูงสุดของตัวอำเภอ ต่อมานายแก้วก็ได้มาอยู่กันนาที่กรุงเทพ เพื่อหวังว่าจะได้เรียนต่อ แต่เมื่อมาก็ยังไม่ได้เรียน เพราะไม่มีเงิน นายแก้วก็ต้องทำงานทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาไม่เว้นแม้แต่งานซักผ้า ซักชุดชั้นในของผู้หญิง
ไอ้แก้ว แกซักเสื้อผ้าลูกสาวฉันให้ดีๆนะ อย่าให้ผ้ามีรอยชำรุดด้วยสีตกใส่เสื้อเป็นอันขาด
ครับ คุณนายครับ ผมจะซักอย่างระวังครับ
ตอนนั้นนายแก้วมีอายุ 14 ปี ซึ่งย้อนหลังไปก็ประมาณ 40 กว่าปีมาแล้ว แกเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มาพักอาศัยอยู่กับน้าสาว แต่ว่าน้าก็เช่าบ้านเขาอยู่ซึ่งบ้านหลังนั้นมีคุณนายสมรเป็นเจ้าของ แล้วแกก็มีลูกสาวคนหนึ่งมีอายุแก่กว่านายแก้ว2 ปี ส่วนสามีของคุณนายสมรน้าเคยเล่าให้ฟังบอกว่าอีคุณนายนี่มันนิสัยไม่ดี จู้จี้ขี้บ่นจนผัวทนไม่ไหวก็เลยหนีไปอยู่กับเมียน้อย แล้วก็ทิ้งให้อีกคุณนายอยู่กับลูกสาว2 คน น้าสาวของแก้วแล้วก็รวมถึงทุกคนในบ้านเช่าย่านนั้นไม่มีใครเลยที่ชื่นชอบคุณนายสมร แต่ละคนก็ล้วนทำดีต่อหน้าเมื่อคุณนายเดินทางมาเก็บค่าเช่าบ้าน
อุ๊ย คุณนายคะ วันนี้แต่งตัวสวยจังเลย ดูสีหน้าขาวใสอย่างกระเด็กเลยนะ
อ้อ ก็เพราะฉันใช้ครีมกระปุกเป็นพัน ทาเช้าทาเย็น มันถึงได้สวยเด้งอย่างเงี้ยแหละ
จริงเหรอคะ คุณนาย แม้ฉันอยากจะใช้บ้างจังแต่ไม่มีเงินจะซื้อ แม้แต่ค่าเช่าบ้านก็ยังไม่มีจ่ายเลย คุณนายคนสวยฉันขอติดไว้ก่อนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ แต่ถ้าเธอไม่มีจริงๆ ก็ไปทำงานในบ้านฉัน แล้วก็ทำจนกว่าจะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านได้ก็แล้วกัน ฉันไปก่อนนะ
อีแก่ หน้าตาก็ดูไม่ได้ แถมยังใจดำอีก โอ้ย นี่ฉันจะต้องไปเป็นขี้ข้ารองมือรองตีนอีคุณนายกับลูกสาวมันจริงๆนะเนี่ย
เมื่อคุณนายสมรเดินลับตาไปแล้ว คนที่ชมก็ด่าตามหลัง เพราะคุณนายเนี่ยแรงน้ำใจกับเขารวมถึงกับทุกคนที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่พัก ถ้าใครไม่ให้ตามกำหนดดี คุณนายก็จะบังคับให้ไปทำงานที่บ้าน ซึ่งถ้าใครไม่ไปก็เตรียมตัวใส่หัวไปอยู่ที่อื่น แต่ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านทุกอย่างไม่ให้เอาไป เพราะคุณนายจะเก็บเอาไว้หักกับค่าเสียหายของตัวบ้านแก ซึ่งมันไม่คุ้มกัน เดือนไหนไม่มีค่าเช่าบ้านจริงๆ เขาก็ต้องไปรับใช้คุณนายที่บ้าน และเมื่อไปก็เตรียมใจไว้ได้เลย ว่าต้องเหนื่อยสายตัวแทบจะขาด เพราะอีคุณนายกับลูกสาวจะใช้ให้ทำทุกอย่าง โดยไม่มีเวลาหยุดพักจะกินข้าวกินปลา
เออนางกิ่ง ฉันอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย เอ็งไปหาซื้อมาให้ฉันหน่อยสิ
เสียงแม่ก็บอกว่า
ให้นางนี่มันทำความสะอาดครัวก่อน แล้วค่อยให้มันไปนะลูก นางกิ่ง ทำเร็วๆเข้าสิ แล้วรีบเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ลูกฉันด้วย ฉันให้เวลาแก3 นาทีนะ ต้องรีบกลับมาเพื่อมาล้างส้วมต่อ
ไม่มีใครอยากทำงานเพื่อจะผลัดค่าเช่าบ้าน ที่ต้องทำเพราะจำใจ ซึ่งบางคนก็ทำได้แค่วันเดียวก็ต้องรีบไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาจ่ายค่าเช่าบ้าน เพื่อที่จะได้พ้นจากการเป็นขี้ข้าของอีนายสมร ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนรับใช้อีคุณนายถึงได้ลาออกหมด เพราะมันใช้คนยังกะวัวกะควายนี่เอง ผู้คนได้เช่าบ้านมีอยู่ด้วยกัน5 หลัง ต่างก็เกลียดชังคุณนายเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีใครย้ายหนี เพราะว่าบ้านแถวนี้ราคาไม่สูงมาก แล้วก็ไม่เปลี่ยวเหมือนกับบ้านเช่าที่อื่นๆ วันนั้นน้าของนายแก้วบ่นว่า
ตายจริง เดือนนี้เงินเดือนไม่มีเหลือเลยค่าเช่าบ้านก็ไม่มีจ่ายแล้วยังไงกันดีวะเนี่ย
น้าบ่นอะไรเหรอครับ
ก็ค่าเช่าอะสินะเงินหมดก่อนสิ้นเดือนก็เลยไม่มีจะให้นางคุณนายมันนะ ไม่รู้จะทำยังไงดี
ส่วนคนที่ไม่มีเงินก็ร้อนร้อนหนาวหนาว เดือนหนึ่งน้าสาวนี่ร้อนรน เพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาให้นางคุณนาย นายแก้วเห็นก็เลยตามเข้าไปถามน้าแล้วก็รู้ถึงความเดือดร้อน ซึ่งทำให้นายแก้วทุกข์ใจแล้วละอายใจอย่างมาก เพราะการที่น้าไม่มีเงินเหลือก็สืบเนื่องมาจากน้าต้องเอาเงินมาให้นายแก้วใช้จ่าย แล้วก็กินอยู่ ซึ่งแกก็สามนึกในบุญคุณของน้าแก ก็เลยบอกว่า
ไม่เป็นไรครับน้า เดี๋ยวผมจะช่วยน้าเองครับ
ช่วยยังไง
ผมจะไปทำงานที่บ้านคุณนายจนกว่าน้าจะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านได้นะครับ
นายแก้วยอมไปเป็นคนรับใช้ที่บ้านคุณนายสมร ซึ่งน้าก็ไม่อยากให้ไปแต่ด้วยความจำเป็นน้าก็เลยจำยอม แล้วน้าก็ออกไปทำงานต่างจังหวัดเพื่อจะนำเงินมาถ่ายตัวนายแก้ว ส่วนนายแก้วก็ทำงานขัดค่าเช่าโดยเข้างานตั้งแต่6 โมงเช้า แล้วก็ทำงานทุกอย่างในบ้านไปจนถึง6 โมงเย็น โดยงานที่ทำก็มีทั้งกวาดบ้าน ถูบ้าน เช็ดล้างมุ้งลวด เทข้าวหมา ล้างขี้แมว ล้างห้องน้ำ ซักผ้า สารพัดสารเพ
ซักทั้งของฉันและของลูกสาวฉันนี่ให้ดีนะไอ้แก้ว เพราะชุดชั้นในของฉันราคาแพงนะ
เกิดมาไม่เคยซักให้ใครเลย เพิ่งมาทำให้สองแม่ลูกนี่แหละ มันก็เลยซักอย่างรังเกียจ แล้วก็ขยะแขยง รีบๆขยามขยามและเหวี่ยงลงตะกร้า โดยไม่รู้ว่าชั้นในเนี่ยจะชำรุด
ตายแล้วไอ้แก้ว เสื้อยกทรงลูกไม้ฉันขาด ฉันจะฟ้องแม่ให้ปรับเงินแก
เมื่อทำสิ่งผิดพลาด นายแก้วจะถูกสองแม่ลูกเล่นงาน วันหลังมันก็เลยต้องระมัดระวังเป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันก็เฝ้ารอให้น้าสาวกลับมาไวๆ แต่น้าก็ยังไม่มาสักที จะมีก็แต่จดหมายที่เขียนมาบอกว่า
แก้วหลานรัก น้าคงไม่กลับไปที่บ้านเช่าหลังนั้นแล้วล่ะ น้าจะอยู่ที่ลำปาง ส่วนแก้วก็ย้ายข้าวย้ายของน้าออกมาจากบ้านนั้นซะ น้าได้ส่งเงินไปให้แล้ว
เจ้าแก้วก็เริ่มไม่อาจจะอยู่ในบ้านเช่าของคุณนายได้ ก็เลยย้ายไปโดยที่ไม่ติดค่าเงินอะไรกับคุณนาย เพราะว่าน้าส่งเงินมาให้ชำระค่าเช่าบ้านที่ค้าง ส่วนนายแก้วอำลาคุณนายกับลูกสาว ในวันที่แก้วไปลา สองแม่ลูกก็ได้พูดกับนายแก้วบอกว่า
ถ้าอยากจะหาเงินพิเศษก็มาทำงานที่บ้านฉันนะ ฉันจะให้เงินเดือนกับเธอ เธอทำงานดี น่าจะมาทำต่อนะนายแก้ว
สองแม่ลูก ดูจะมีน้ำใจนายแก้วเหลือเกิน ก็เลยตอบรับแล้วก็มาทำงาน ให้เข้าทุกวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันธรรมดานายแก้วก็มีงานประจำทำผ่านไป3 ปี แก้วก็ยังคงทำงานทุกอย่างเพื่อจะเลี้ยงดูตัวเอง แล้วส่งเงินกลับบ้าน พอเจ้าแก้วได้ทำงานก็ไม่คิดอยากจะเรียนต่อแล้ว เพราะคิดว่าหาเงินจะดีกว่าไปนั่งเรียน เจ้าแก้วก็เข้ามาทำงานในบ้านคุณนายสมร ต่อมาแก้วกับลูกสาวคุณนายก็เกิดชอบพอกัน แล้วก็ได้เสียกัน ซึ่งนายแก้วก็รู้อยู่แก่ใจว่า ไม่มีวันที่คุณนายสมรจะยกฐานะของมันให้ขึ้นเป็นลูกเขย
ไอ้แก้ว ไอ้คนจน ไอ้ขี้ข้าแกนึกหรอว่าฉันจะให้แกมาเกี่ยวดองกับฉัน ไม่มีวันสลอก วันนี้แกต้องตาย
วันนั้นคุณนายสมรไล่ยิงเจ้าแก้ว แล้วก็ไม่ให้เจ้าแก้วมาหาลูกแกอีก แต่มันก็แอบมา แล้วคืนหนึ่งมันก็ย่องปีนรั้วเข้าบ้านคุณนาย แต่ดันเจอคุณนายที่กำลังเดินตรวจตราภายในบ้าน แกเห็นมันกระโดดเข้ามา คุณนายเลยคว้าปืนที่วางไว้บนโต๊ะ ด้วยความกลัวตายนายแก้วก็รีบวิ่งไปคว้าปืนจากมือของคุณนายสมร พอได้ปืนมามันรีบจ่อกระบอกปืนไปยังตัวคุณนายที่นอนกองอยู่ตรงพื้น
ใจเย็นใจเย็น แก้ว ลูก มีอะไรก็พูดกันดีๆ
คุณนายพยายามพูดเกลี้ยกล่อม
นายแก้ว ลูก วางปืนเถอะ
แต่ตอนนั้นเจ้าแก้วไม่คิดคล้อยตามแล้ว เพราะว่ามันนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา คุณนายกับลูกสาวได้ทำอะไรไว้ ก็เลยคิดว่าถ้าคุณนายตายไปตอนนี้ทรัพย์สินทุกอย่างในบ้านก็จะต้องตกเป็นของลูกสาวแก แล้วเจ้าแก้วก็จะได้รับความสบายตามมา ก็เลยตัดสินใจลั่นไกปืน ปรากฏว่า คุณนายสมรตายด้วยน้ำมือเจ้าแก้ว แต่สมัยนั้นตำรวจไม่อาจจะแก้หารอยมือคนร้ายได้ มันก็เลยไม่ถูกจับ แล้วกลายเป็นว่าคุณนายสมรตายเพราะโจรขึ้นบ้าน ต่อมาเจ้าแก้วก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านคุณนายอย่างเปิดเผย แต่ว่าทุกคืนมันจะฝันเห็นแต่คุณนายสมรที่มีเลือดท่วมตัว เสียงบอกแต่ว่า
ไอ้แก้ว มึงฆ่ากู ไอ้แก้ว มึงฆ่ากู
แก้วไม่อาจจะหลับตานอนได้แล้ว นับวันก็ประสาทเสียก็เลยบอกให้ภรรยาขายบ้านทุกหลังที่เป็นสมบัติของเธอ แล้วย้ายตาม เจ้าแก้วกลับไปยังบ้านเกิด ซึ่งเธอก็ทำตามเจ้าแก้วร่ำรวยขึ้นมาจากเงินของภรรยา โดยเงินนั้นแท้จริงเป็นของคุณนายสมรนั่นเอง นายแก้วขยายงานจากที่ลงทุนเพิ่มเป็นงานหลายอย่าง และรายรับก็เข้ามาอย่างรวดเร็วจนทำให้นายแก้วติดอันดับคนรวยของเมือง เมื่อมีเงินก็เริ่มมีผู้หญิงเข้ามา จนภรรยาจับได้ก็มาทะเลาะอยู่บ่อยครั้ง ในที่สุดนายแก้วกับลูกสาวคุณนายสมรก็อย่าขาดจากกัน เธอย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพแล้วก็มีชีวิตกับผู้ชายคนอื่น ส่วนนายแก้วก็มีชีวิตเริงร่าอยู่กับผู้หญิงมากหน้าหลายตา ในขณะเดียวกันก็มีความสุขที่ได้เห็นตัวเลขในยอดบัญชีสูงลิ่ว แต่ความสุขของมันก็ไม่ได้ยืนยาวไปจนแก่ชรา เพราะว่าต่อมาอีก 12 ปี นายแก้วก็กลายเป็นหนี้มหาศาลรวมแล้วเป็นเงินเกือบ100 ล้าน
เถ้าแก่ครับไฟไหม้โรงงานของเราวอดหมดทั้งหลังเลยครับ ยอดสั่งซื้อจากทั่วประเทศก็งดซื้อของเราหมดเพราะว่าเขาบอกมีสิ่งปนเปื้อนครับเถ้าแก่
ชิบหายแล้ว คราวนี้กูจะทำยังไงดีวะเนี่ย
นายแก้วพบกับความหายนะครั้งใหญ่ในชีวิต ซึ่งแกก็ไม่คิดเลยว่าผู้ที่จะทำให้แกต้องล้มละลายก็คือเจ้ากรรมนายเวรของมันนั่นเอง
ไอ้แก้ว ไอ้คนสารเลว ฉันจะขอตามจองล้างจองผลาญแก ไปจนถึงวันตาย
และเจ้าแก้วมักจะฝันเห็นอดีตแม่ยายหรือคุณนายสมรมาชี้หน้าด่า แช่งชักหักกระดูกให้แกพบกับความหายนะ พร้อมลั่นวาจาอาฆาตมันไปจนกว่ามันจะตาย มันก็ฝันแบบนี้อยู่เป็นประจำจนทำให้เป็นโรคประสาท เลยต้องไปปรึกษาหมอจิตแพทย์ เขาบอกว่า
คุณจะต้องกินยาอย่าให้ขาดนะคะ เพราะถ้าขาดยาคุณจะเครียดจนคลุ้มคลั่งเลยทีเดียวล่ะค่ะ
นายแก้วเป็นเหมือนคนบ้าที่บางครั้งก็พูดคนเดียว บางทีก็อาละวาดขว้างปาข้าวของ จนคนที่เคยเป็นคนงานที่บ้านของแกต้องย้ายหนีออกไป แกก็เลยอยู่คนเดียวในบ้านที่ไม่มีใครเลยแม้แต่พ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตไปตอนที่นายแก้วกำลังอยู่ในช่วงที่รุ่งโรจน์ ในบ้านก็เลยมีแต่รูปถ่ายและเถ้ากระดูกของท่าน ซึ่งนายแก้วกราบไหว้ทุกวัน และอ้อนวอนให้ท่านทั้งสองคุ้มครอง
พ่อครับ แม่ครับ ผมไม่มีใครแล้ว และกำลังจะหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่ช่วยผมด้วยนะครับ
ด้วยความดีที่นายแก้วได้ทำกับพ่อและแม่มาโดยตลอด เพราะว่าส่งเสียเลี้ยงดูท่านและในช่วงวาระสุดท้ายของพ่อกับแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสองต้องการจะให้นายแก้วทำอะไร ก็จะทำให้ ไม่ว่าแม่อยากจะให้แกเอาเงินจากรายได้ของแกไปบูรณะโบสถ์ที่ผุพังตามวัด แล้วสิ่งที่แม่อยากจะขอร้องแกให้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ การบวชให้พ่อกับแม่ได้เกาะชายผ้าเหลือง ตามความเชื่อว่ากันว่าเวลาตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ นายแก้วตัดสินใจบวชในวันรุ่งขึ้นทันที ทั้งพ่อและแม่ท่านก็ดีใจแล้วก็มีความสุข อยู่ได้อีก1 ปีแล้วพ่อก็ลาจากไป ส่วนแม่นั้น หลังจากพ่อตายไม่ถึง6 เดือนท่านก็ตามพ่อไป ซึ่งพ่อกับแม่ ท่านไม่ทุกข์ทรมานจากความตาย ท่านเหมือนกับนอนหลับไปเฉยๆ แต่ด้วยบุญบารมีที่นายแก้วได้เคยทำกับพ่อแม่ แล้วก็สร้างบุญเอาไว้บ้างก็เลยยังคงไม่จนตรอก เพราะทั้งน้าสาวน้าเขยรวมทั้งถึงลูกหลานน้องแกต่างก็รักนายแก้ว แล้วก็ยังคงให้แกพักอาศัยอยู่ในฐานะคนในครอบครัว แกก็เลยมีชีวิตที่ไม่ลำบากเท่าไหร่นัก แต่เมื่อนึกถึงตอนที่ยังร่ำรวยก็รู้สึกเสียดาย แล้วก็อยากกลับไปมีชีวิตแบบนั้นให้ได้ ใช้เงินแล้วก็ซื้อทุกสิ่งที่ต้องการ เพราะคิดขึ้นมาทีไรแกก็มีน้ำตาไหลออกมาทุกครั้ง แกได้นึกถึงกรรมที่เคยก่อเอาไว้
ถ้าเราไม่ฆ่าคุณนายสมรในวันนั้น เราก็คงไม่ต้องถูกเจ้ากรรมมันตามติด และชีวิตก็ไม่ต้องมาตกอยู่ในสภาพจนๆแบบนี้
เจ้ากรรมนายเวรตามติดทำให้ชีวิตแกพบกับความหายนะ แกก็เลยขอฝากเตือนไปยังผู้ที่คิดจะทำการร้ายใดๆ จงอย่าได้ทำเลย ยิ่งการฆ่าคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันเป็นบาปมาก เจ้ากรรมนายเวรจะตามติดคิดที่จะแก้แค้น ซึ่งผู้ที่ทำบาปบางคนอาจจะตายตกไปตามกันก็ได้ ถ้าใครไม่อยากตายหรือว่าตกอยู่ในสภาพแบบแก ก็อย่าทำ เพราะถ้าทำแล้ว เจ้ากรรมนายเวรจะตามติดคุณไปตลอดเลยล่ะครับ ถ้าชอบผลงานของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟัง AI เล่าหลอนสยองขวัญครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ